คนใกล้ชิดให้ข้อมูล หนิงเซ็นใบหย่าจินแล้ว แต่ไม่ได้อะไรสักอย่าง ครอบครัวฝ่ายชายยังไม่รู้ หลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวกันพักใหญ่ค่ะสำหรับกรณีเรื่องราวครอบครัวของหนิงปณิตาธรรมวัฒนะกับสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะที่ก่อนหน้านี้หนิงได้ออกมาเปิดใจว่ากำลังตกลงในเรื่องของการหย่าและล่าสุดค่ะก็มีรายงานจากคนใกล้ชิดของหนิงได้บอกว่าหนิงได้เซ็นใบหย่ากับสามีไปเรียบร้อยแล้วโดยแหล่งข่าวคนสนิทของฝ่ายหญิงยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในการหย่าครั้งนี้ทางด้านหนิงเองไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาวเนื่องจากฝ่ายชายไม่ยอมตกลงอะไรทั้งนั้นขณะที่ครอบครัวของฝ่ายชายเองที่ก็ไม่อยากให้มีการหย่าเกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เช่นกันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าทางด้านของหนิงได้ยื่นเงื่อนไขในการยอมหย่าโดยการเรียกร้องขอรถขอบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่สามีจะเป็นฝ่ายออกไปแต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ตามปกติรวมทั้งรับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิตค่าเรียนทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้านและสามีจะต้องโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้ลูกสาวเมื่อถึงแก่มรณกรรมก่อนที่เวลาต่อมาได้มีข่าวออกมาว่าทางด้านหนิงเองก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ยอมลดเหลือสองข้อก็คือขอบ้านที่อยู่ในปัจจุบันและอีกฝ่ายจ่ายค่าเล่าเรียนของลูกสาวจนจบอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอฟังจากปากหนิงเองอีกทีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ